อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโหน่งหากินหมานครับ ครับ มื้อนี้บ่าวโหน่งสิพามายามเบ็ดนะครับ มื้อนี้ก็ตี 5 สิครึ่งแล้วครับ โอ้ มาสวบครับ กระเด็นขึ้นมาฮอดพี้ โอ้ เบ็ดขาดเนาะครับ พ่อแม่พี่น้อง เอาไปลุ้นหลังต่อไปกันเลยครับ นี่หม่องนี้ใส่ไว้สองหลังครับ โอ้ มาแล้วครับ
ว้าว
โอ้ ไซส์งามๆ ครับตัวนี้ แต้มแรกครับ ปลดปลาปลดหยังก็ระวังเบ็ดนี่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ปักมือมาบ่คุ้มนะครับ เจ็บว่าซั่น เอ้า มาแล้วครับ แต้มที่สองครับ โอ้ ไซส์งามๆ คือกันครับ โอ้ ตั้งเนี่ยนะครับ ฮอยมันสวบยังกระเด็นขึ้นมาข้างบนนี่ครับ พันกันมุ่นปุ๋ยครับ
Oh no!
หล่อนหมดครับเนี่ย หล่อนหมด เอ้ย เบ็ดคือถอดออกง่ายแท้วะ หล่อนหมดครับ เบ็ดก็ได้ เอาละครับผมพี่น้อง โอ้ จมคันแล้วครับ จมคันแล้ว อื้อหือ อื้อหือ โอ้
ว้าว
ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ตัวนี้ เบิ่งครับ เบิ่งครับ ตัวนี้อย่างใหญ่เลยครับ
ว้าว
ตัวนี้ประมาณ 8 ขีดได้นะครับ 7-8 ขีดครับ สายนี่ดึงเข้าอุ้มครับ อยู่บ่น้อ โอ้ บ่อยู่ครับ เสียดายแท้วะ หลุดเนาะครับ โอ้ หล่อนดีแท้ จิ้งหรีดนี่ จิ้งหรีดสดิ้งคือหล่อนดีแท้ เบ็ดหาย เอ้า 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 นี่เด้เบ็ดอะ เอาเบ็ดขึ้นมาอยู่พี้ โอ้ หลุด โอ้ ดึงเบ็ดเข้าไปในป่าไปครับ
Oh no!
โอ้ สิใหญ่แท้ ดึงจนเบ็ดถอนครับหลังนี่ เดี๋ยว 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 เอาละครับ ถืกอีหลีครับ
ว้าว
โอ้ ไซส์งามครับ ไซส์งามตัวนี้ ไซส์งามๆ ครับ อ้วนเป็นยังครับ ใหญ่บ่ครับพ่อแม่น้อง เอาแล้วครับพ่อแม่น้อง ข้างหน้าเอาแล้วครับ ยึกยึกแล้ว
ว้าว
อุ้ย เอ้า หลุด โอ้ โอ้ หลุดต่อหน้าต่อตาเลยครับ จับหญ้าขึ้นปุ๊บหลุดปั๊บโลด โอ้ โทษหลายๆ เด้อครับเด้อ เอ้า โอ้ หลังนี่ตาย
Oh no!
หลังนี่ตายแล้วครับพ่อพี่น้อง บ่ได้เล่าครับ บักหอยกินแล้วครับ ข้างหน้ายึกๆ จังเนาะบัดนี้เนาะ โอ้
ว้าว
ค่อน้อยครับ ตัวส่ำนี้ก็อย่าเพิ่งไปกินน้องเนาะครับ ปล่อยน้องไปก่อน ปล่อยไปเลยครับ น้อยโพดครับ ลูกปลาพันปลาครับ ปล่อยมันใหญ่เนาะครับ เบ็ดคันต่อไปคือจมเลยเนาะบัดนี้ครับ โอ้ หลุดอีกแล้วครับ เบิ่งครับ พันในกอหญ้าครับ พี่น่ะ เบ็ดกออยู่พี่
Oh no!
โอ้ หลุดจริงอีหลีวะ เสียดายเด้ เบ็ดคันหน้าหมุนปุ้ยแล้วครับ โกงติดป่าหญ้าแล้วครับ ยังบ่บู๊ลักษณะนี้ เอ้า อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 โอ้โห เบิ่งครับ ใส่นี่ครับ ใส่งามๆ ครับ กดจังซี่ครับ มันจังสิบ่หลุดครับ เอาขอบถุงเขียวไว้เนาะ มันก็ปล่อยปลาลงครับ ครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อนี้ก็พอได้กินอยู่ครับ ได้จัก 2-3 โลเนี่ยแหละครับ ประมาณ 3 โลเนาะ ก็หลุดไปก็มีครับ น้อยหลายก็บ่เอา เหยื่อจิ้งหรีดมื้อนี้ก็เด็ดอยู่ครับ พอได้กินอยู่พ่อพี่น้อง ได้มื้อนี้บ่าวโหน่งก็ขอตัวลาก่อนนะครับ ผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ บ๊ายบาย